สวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ เบิ่งอัน ยักษ์อันกินข้าวพี่น้องมาสามจานแล้ว
สามจังเลยเดิน
สามแล้ว
นับเนี่ย
ปลาหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เด็ก อ้าสี่จาน กินไปได้ยังไงสี่จาน
อืมเอาสี่จานนี่คือซิมนะ
อืมโหดโพด
ซิม
อันนี้ข้าวหมูแดงกิน นั่งรถมาแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องฮอดโนนดินแดงแล้ว
แล้วอยู่แล้วคนที่รถแอร์เนาะ
เราจะเราจะมาดูต้นนี้กันว่ากินอะไรกันบ้างนะคะ
แม่ติ๋มค่ะแม่ติ๋มมากินข้าว
สวัสดีค่ะกินแล้วแม่ปีแม่ปีกินอะไร
นี่แหละกินหมดแล้วค่ะเหลือแต่จานเหลือแต่ลายถ้วยค่ะ
โอ้ย
พ่อขึ้นรถได้ป่ะเนี่ย หิวมาก
เราต้องรีบขึ้นรถนะคะเพราะรถเราอากาศดี
<laughs>
นอนมีไปติ่งจะคนมีไปไอจะคน
บ่มีผู้ใดอายจักคนเลย
นอนแสบประสัน มันโดนเพื่อนแล้วแม่เนาะ
แม่น
ซ้ำนี่เขาก็มีความสุขกันหน่อยซ้ำนี่ก็
ซากขึ้นรถบัสได้ดีจ้อยว่ามื้อนี้โอ้ดีคักดีคัก
เนี่ย รถแดง
อากาศมาแถว
รถรถแม่ติ๋มมีแอร์นี่พี่น้องสองชั้นอย่างดีเลย
รถแดงมันก็เขาเก็บมีเรื่องไหน
นอนดีบักคัก
เนาะ มันแดง
แซ่บบ่ลูกๆ โอ้ยกินข้าว ฮอดโนนดินแดงเลยพี่น้องพากันหิวข้าวเพิ่นก็เลยจอดกินข้าวตรงนี้ อ้าวพ่อลุงมาแต่ไสนั่น พ่อลุง พ่อลุงมาแต่ไส
เออเอาง้อไปลามไป
โอ้ <laughs>
เอาง้อไปลามไปก็เลยเห็นรถหมอลำหลายๆเลยไปมาถามข่าวเจ้า
ก็
อันพากันไปล่ำใส่ครับนี่
หมอลำสาวน้อยมาจากกรุงเทพ
โอ้มาตรงเทพบ่ครับ
อืม
พากันไปเล่นใส่นอนเหมือนแรงนอน
บ้านเจ้าตัว
ฮะ
บ้านเจ้า
เตี้ย
เออ
ไม่ คือว่าได้เป็นบุญวะ
เพิ่นตั้งไปลงซื่อ
กันไปล่ำคอเขาไปยังหลายขั้นเถอะ
เอาหมอลำใหญ่แหมหมอลำหมู่เด้นี่
สมมติอ๋อหมอลำใหญ่อันเป็นคุณใหญ่ก็มู่นั่นน่ะ
ใหญ่ใหญ่กว่าหมู่
หมอลำใหญ่จะใหญ่บ่ใหญ่หาสุดใส่ก็บ่ได้ดิ
มันสี่จานแล้วมันกินข้าวอยู่หั่น
เอาเปิดสีจานแล้ว
มันสี่จานแล้ว
มึงก็บ่เทใส่หางเทีเดียวโลด
<laughs>
คนที่มันเป็นไก่
เอา
หมู
หมูบ่ได้ว่าไก่เด้ เก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ เนี่ยแม่ติ๋มสิพาขึ้นรถบัส มินิบัสของเรามีสองชั้นนะคะ
แย่นะนะ
มาสิ
อ่าคือเฟิร์ฟเอกไฮโซเทีย
ไม่บ่ธรรมดาได้ มีฮอดหวังชาติบอกชาติแบต
เอ อแอร์ แอร์เย็นสวยสวยอยู่
ของตองอูสุดยอดเลยตองอูนอนบ่ติง
โอ้ยนอนหลับดีหลาย
ได้ยินแต่เสียง
เมื่อ เมื่อวานนี่
อยู่หันจะเป็นหยังมีแต่ยินแต่เสียงไม่ยลำไย
สม เออ
อันนี้บอกไผนี่มันว่างก็เลยได้ขนของใส่มันบ่นี่
เมื่อวานนี่คนของเบิดมือเบิดคำบ่ได้หลับบ่ได้นอนเพิ่นเลยชดเชยให้
สำบายหลายจนว่าได้เอาของเงิน
ชดเชยให้
อืม
ง่ายเลยบ่เนี่ย ให้นั่งมันนี่ ว่าน ว่านให้นั่งน้ำแน่
ฮะ
ให้มันนั่งน้ำแน่จักเที่ยว
อนุญาตขึ้นหันไปประมาณบ่เกินหานาทีแล้วก็ลง
<laughs> แล้วก็ฟ้าวลงไปอันว่า
ตามหน้าตาเด้อตามน้ำตามน้ำ
โอ้ยนอ
นอนบ่มีไผติงเลยได้ยินแต่เสียงโกน
อืม
พุ่นไอ้สามพุ่นโกน
ไผโกน
สาม
บ่
แกแกเมื่อยหลายแกแบบบ่ได้พักผ่อนเนาะบัดนี้มาเจอ
เออ
แอร์แบบนี้นอนโกนปั้นจะว่า ปะทะกันบัดนี้ แต่ละเบาะแต่ละเบาะ
อืม ไปเบิ่งไปเบิ่งข้างหลังพี่น้อง เป็นผ้ายังเบิ่ง
ข้างล่างก็เป็นโต๊ะดินเนอร์ใช่ครับมีมีกาแฟด้วยนะคะข้างล่าง
ใช่ไหมโต๊ะดินเนอร์ใช่ไหม เอาเหรอ
มีโต๊ะแต่ไม่มีกาแฟใช่ไหมคะ
มีค่ะมีมีแล้วมี
<laughs>
เออ
แล้ว
กาแฟซื้อกินเองนะคะ
กาแฟซื้อกินเองแต่มีโต๊ะบริการให้
เออ เออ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  อันนี้จะบอกแม่ปีพี่น้องบอกแม่ปีบอกแม่ปี
อ้ามีปัก ตามบอกบอกเลย
มีปลั๊ก ปลั๊กชาร์จไฟด้วย อืมดูข้างหลังดูข้างหลังสุดยอดมาก
โอ้ยเป็นลมไปขั้นนั้นไปแล้ว ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้วเป็นลม
อิหยัง
แล้วไปขั้นอื่นบ่ได้แล้วนะเป็นลมค่านี่ไป
เป็นลมไปไม่ได้แล้ว
เอาเป็นไหมเอา
ขั้นอื่นบ่ได้แล้ว
แล้วแม่ติ๋มจะพาไปเบิ่งข้างหลัง
ลงไหมเอาสลบลง
ข้างใต้ข้างใต้ อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะนี่
อนุญาตให้ขึ้นมาได้ไม่เกินสามนาทีนะคะท่านนี้ไม่ใช่ลูกค้าของเราแจ้งเพื่อนบ้าน
อันนี้คือประตูห้องน้ำ อันนี้คือโต๊ะดินเนอร์ข้างหลังนะคะ <laughs> แม่จะไปยังไหน
สบายดีค่ะ
น้องสาวข่อยพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนหลาย มีหดตัวก่อไก่ขอไข่ <laughs> เรียนหนังสือบ่จ้า
ใจปุ่น นักเรียนนี่จะ
โอ้อันนั้นบ่ยาวเลยตัวหัน
นอนเบิดจ้ะ
ผู้ใดนอนอยู่หัน
จ้า
เออเลือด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 
โอ้ยนอนเห็นเห็นเรื่องหลังนอนนอนหรอ
ผู้ใดนอนกลางนี่ก็เลือดเลือดก็มูแท้นี่
แดนเซอร์หญิง
เออสุดยอดเลย
นางว่านางอยากนอนหมองนี้ใครสบาย
คันว่าเอาเอาคันว่าเอาขอเลือกกระเป๋าไปเลย บ่ได้สนใจคนได้สนใจกระเป๋าโอ๊ยสายชาติแม่แม่ พูดขึ้นดีๆนะ มันเลิศมากพี่น้อง
นี่มันเราเพื่อ
สุดมาก
ดินเนอร์ แจกไข่เลยโต๊ะ
อ่ะดินเนอร์มากเลยนะคะ อืม โอ้ หมองเก็บของ มีที่เก็บของสุดยอดมาก
โอ้มันก็ถังน้ำโคก
เชิญค่ะคุณแม่
เฮาสิไปพักแรมกันอยู่บ้านเจ้าภาพเนาะพี่น้องเนาะ
บ้านเจ้าภาพค่ะโถเจ้าภาพบอกให้
บ้าน
เจ้าภาพบอกว่าให้ไปนอนอยู่บ้าน
อ่า
มีสิทธิ์นอนอยู่ที่บ้านได้กินได้
บ้าน บ้านอี บ้านอีหยังก็ฮะ
ราศีสไลด์
ราศีสไลด์ในอำเภอปะ
บ่ฮู้คือกันจ้ะ
แม่ไม่ใช่ในอำเภอนะ
ใช่ไหม
อยู่ต่างจังหวัด ต่างอำเภอ
เข้าไปเขา ไอ้คนนี้บ่แม่นเว้นเขาลงล่าง โอ้เขาลงล่างอีกสั่งสุดเลย คือเด็กหน่อยได้ด้วยเนาะ
อยู่ที่ราศีสไลด์นะคะ
ก็ซักได้เลย
เขาลงล่าง
ลงรางแล้วก็ซักเลยประหยัดซักก็ซัก
อันนี้ก็สิเป็น อ่า มอง มองชาร์จฟงชาร์จอ่า โทรศัพท์ก็มีหมด อันนี้ก็คือเมื่อคืนนี้เปิด เปิดหนังดูนะคะ หัวแตวแตกเดี๋ยวเขาเปิดมาเพื่อนนี่
แมนหัวหลอดจะมาเก็บทอง
อืม
ขนาด
เมื่อคืนเปิดหัวแตวแตก ไม่จิ้มอ้วนพี่น้อง
เล็กน้อยสิบอกแล้วเปิดอีกอยู่หรอ
สี่สิบแปดกิโลขนาดมันล่ำยังบ่จอยอยู่
เปิดภาค เปิดภาคหลายวันแล้วเนาะได้นอนแล้วเนาะ
กินดีไร
ได้นอนเต็มอิ่มกันแล้ว
สี่สิบแปดกิโลแล้วตอนนี้
ค่ะหัวไหนมา
มันเลิศมากเลิศ
อะไรแม่
กางเกงไหมคะ
มากเลิศมาก
ตัวละร้อยค่ะกางเกงตัวละร้อยค่ะ
อ้าวมีหอดกระเกียงขึ้นมาขาย
เอาเหรอ
ค่ะค่ะเพิ่งถอดออกเมื่อกี้ค่ะ
คุณพี่คะเขาไม่แม่ค้าขึ้นมาขายของบนรถนะคะ
โอ้โห
กรุณาลงค่ะ
กาแฟค่ะกาแฟไก่ย่างไหมคะกาแฟค่ะไก่ย่างค่ะไก่ย่างค่ะไก่ย่างค่ะกาแฟ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะขึ้นมาได้ไงรถคันนี้เขาไม่ให้แม่ค้าขึ้นมานะคะรถแอร์นะคะ
<laughs> โมดู
เดี๋ยวมาสูบกินไก่ย่าง
ยาดมยาหอมยาลมมีหมดนะคะเนี่ย
อย่าดมอย่ามอง
บ้านเลยเป็นลม
บอกผู้ใดเนี่ย
วาง
บรรยากาศ
มีหอดปลั๊กไฟต่อสากแบตเลิศ
บ่ว่างบักหลายแม่เอาหมอลำมานั่งอีกวงหนึ่ง
ป้าก็ดีแต่ไม่หอด
เลิศ
พุ่น
ป้านวดปลักไฟ
บ่ว่างบักหลายเอาหมอลำมานั่งอีก
เสียบไฟก็มี
ไปบอกเขาแง่หวังเนี่ยไป
วงหนึ่ง
ถูกนอนแล้ววางสิ ไปไปไป
อีอีแอดว่าเอ
ตอนนี้รถเฮากำลังสิออกเดินทางเลยเด้อพี่น้องเด้อ สิไปอ่า คำเขื่อนแก้วนะคะ แม่นบ่ คำเขื่อนแก้วละโอราศีสไลด์ เออสิไปราศีสไลด์พี่น้อง ไปทำการแสดงที่ราศีสไลด์นะคะ งานเจ้าภาพ แต่ว่ามื้อแรกนี่เฮาก็สิไปพักแรมกันเนาะพี่น้องเนาะ
มาแล้ว มาไป กดเบิดเตี่ย กดกดเบอร์ใด
กำลังจะออกเดินทางแล้วจอดปั๊ม แม่ติ๋มก็กินข้าวมันไก่ กินก๋วยเตี๋ยวพากันกิน ข้าวกินน้ำกันเนาะพากันหิวข้าวเพราะหิวข้าวคือรถเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้กินข้าวเลย อืม หิวข้าวบักคักอดเอา <laughs> จนว่าห้าโมง มาฮอดปั๊ม ฮอดไสแล้วก่อนนี่เหรอล่ะ นี่
หอดน้องดินแดงแม่
เออฮอดเออจะเป็นบ่จำ
ขึ้นไปแม่
สมองก็บ่จำหยังดอกตอนนี้
ย่างแม่งดูเด้
ฮอดโน่นดินแดง
ส่งกลับอีสานบ้านเรา
ใช่พี่กินกาแฟเอาไปซ่อม
ยอด
รถกำลังออกพี่น้อง
ดื่มด้วยกันละมา
เบิ่งข้างหลังเบิ่งข้างหลัง ดูข้างหลัง
ทางนี้หลอดลงไปแล้ว
ดูข้างหลัง
ทางขยะอยู่
เจอกับตองอู
สวัสดีค่ะ
ที่ให้เกี่ยวกับว่ามี
พูดเนาะเดินนั่งรถแอร์นะเนาะ
โอ้ยแม่เอ๋ยเมื่อเมื่อวานนี่บ่ได้นอนบอดเราเลยชดเชยให้ขอบคุณบอด
บ่ ขอบคุณบอสด้วยนะคะ
เมื่อวานนี่รถอันรถพัง
เออ
เปลี่ยนรถรถกระยางระเบิด
ไปติมมาเลยมาก
ก็ก็เลยขนของพากันขนของบ่ได้หลับบ่ได้นอนพอมานอนฝนก็ตกห้ำอันว่าแล้วอันเพิ่นเลยหารถให้ทีมงานอันได้พักผ่อนสวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคน
ขอบคุณบอสขอบคุณอ่าซอนุชที่
แม่นางตองอูช่องตองอูลำเพลิน OFFICIAL
เฮ็ดความสะดวกสบายให้ลูกน้องเนาะ
รถคันใหม่หรูหรามาก มีปลั๊กฟงปลั๊กไฟนะคะ
ปลั๊กไฟชาร์จก็มี
ทักทาย เอฟ ซี นะจ๊ะโดนแล้วก็ได้
เอา
อันน้องสาม
โรงพยาบาลบอกกับว่ากายบ้านเจอ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องคลิปคำบอกก็บ่ออกนอนหัวกระตือน
บอกแล้วเปิ้ลนำ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะผู้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่ติ๋มเด้อ
สามบอกแล้ว
ในช่องของติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้นี้ก่อนขอบคุณค่ะ